พาไปที่ร้านนี้ครับบ้านสวนณนินจังหวัดตรังครับ
ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นนะฮะอยู่ในสวนปาล์มติดกับริมคลองแล้วก็ป่าโกงกางนะครับ ที่เนี่ยเขามีเมนูอร่อยอร่อยจากสาหร่ายพวงองุ่น ทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยว แล้วก็คุณพ่อคุณแม่แขกบ้านแขกเมืองที่ไปเยือนนะครับ
ค่ะ
คุณโอ้โหคุณครับดูสิฮะนี่มันเป็นแบบนี้เลยนะ
โอ้
สวยเนาะนี่ขนาดมองแค่นี้นะครับ
ยสวยจังเลย
นี่คือป่าโกงกางแล้วก็ที่เขาปลูกเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นด้วย
ค่ะ
คุณจิรวุฒิวงเทพนะฮะเกษตรกรเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่น ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่า ช่วงนี้เริ่ม ประสบกับปัญหาราคาสาหร่ายพวงองุ่นลดลง เพราะว่ามีคนเลี้ยงสาหร่ายกันมากนะฮะราคาจากกิโลละ300 บาท ตอนนี้มันอาจจะลดไปครึ่งหนึ่งเลย เหลือเพียง 150 บาทเองแป้งลูก
อื ม ใช่ค่ะ
เขาก็เลยตัดสินใจต่อยอดนะฮะเปิดร้านนี้ขึ้นมาให้ลูกค้าเนี่ยมาชิมของอร่อยๆจากสาหร่ายพวงองุ่นกันแบบสดๆไปเลยอย่างนี้
ถูกต้องนะคะเริ่มจากน้ำสาหร่ายซึ่งเป็นส่วนผสมกับสาหร่ายปั่นโซดาและก็น้ำผึ้งเขาใช้เวลาทดลองนานมากๆเลยนะคะพ่อเนี่ยกำลังปั่นแบบนี้เลยนะคะเป็นน้ำสาหร่ายแบบนี้นะกว่าจะได้สูตรลงตัวขอบอกเลยว่าใช้เวลามากๆเลยแล้วก็ดื่มแล้วก็สดชื่นอีกด้วยขายแก้วละ40
นะฮะ นี่กำลังปั่นอยู่
บาทเท่านั้นเองนะคะส่วนอาหารเขาก็ยังมีอีกนะมีทั้งยำสาหร่ายส้มตำสาหร่ายแบบนี้แล้วก็เทมปุระใบโกงกางแล้วก็มีอีกหลากหลายเลยราคาของเขาเนี่ยก็จะเพียง20 บาทถึง60 บาทเท่านั้นเองเน้นขายแบบไม่แพงแต่ว่าสะอาดอร่อยนะคะการันตีเลยวัตถุดิบของเขาเนี่ยสดใหม่อย่างแน่นอนเลยค่ะ
อย่างที่บอกไงสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยครับเป็นแหล่งรวมของวิตามินมากมายเลยนะฮะแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับตอ่นนี้คนก็เลยนิยมบริโภคกันแต่ตอนนี้เขาก็ต้อง
อืม ใช ถูกต้อง
ทำให้อยู่รอดให้ได้อะ
ใช่
หลังจากที่ตลาดมีคนส่งเข้าไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นอ้าวหน้าร้านทำไงอะเปิดขึ้นมาเลยก็มีอาหารการกินแล้วก็มีเครื่องดื่มแบบนี้น่าลองเนาะ
ถูกต้อง
เครื่องดื่มจากน้ำสาหร่ายมันคงจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาคงจะเป็นกลิ่นหอมๆนะครับ
และน่าจะมีประโยชน์
มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะฮะคุณแม่คุณพ่อจ๋าแล้วยิ่งได้สดเท่าไหร่อย่างเงี้ยคือก็วิตามินล้วนๆน่ะ
ถูกต้อง อุ้ยน่ากินเนาะ
อยากชิมเมนูเด็ดๆจากสาหร่ายพวงองุ่นนะครับในบรรยากาศสุดชิลแบบนี้นะครับกระซิบเลยบอกว่าไปได้เลยครับที่บ้านสวนนนินตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ
คุณพ่อจะแอบเสียงทำไมเหรอคะ ใช่ไหม
ครับ
อุ้ย
เขาเปิดให้บริการทุกวันด้วยนะคุณนะตั้งแต่
บรรยากาศดีอ่ะ
8:30 นนะครับไปจนถึง 6:30 นในตอนเย็นๆนะครับ
เนี่ยหนูอยากไปยืนท่าน้ำแบบนี้แล้วหนูก็จะเรียกพ่อว่า หนูมาคอยพ่อที่ท่าน้ำทุกวันเลย <laughs> ได้ไหม อุ้ยบรรยากาศดีเนาะ
เดี๋ยวเรียกเลยพ่อค่ะ
พ่อคะหนูมาคอยพ่อที่ท่าน้ำทุกวันเลยแบบนี้ไม่ได้
ไม่เอาน่ากลัว
<laughs> ไม่ได้น้องไม่ได้ <laughs> เออแต่บรรยากาศดี
เหมือนวังเวง ชิลเวล่ะชิลมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ทางใต้นะครับก็แวะไปอุดหนุนจุนเจือกันนะครับ
ชิล ใช่ค่ะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง